เคสมาอวดอีกแล้ว เคสนี้เดิมเนี่ยคล้ายๆจะเหมือนฟันล่างคร่อมฟันบน ถ้าหากคนไข้สังเกตดีๆเนี่ยฟันล่างเนี่ยออกมาอยู่ข้างหน้า ทีนี้เวลายิ้มเนี่ยทำให้รูปริมฝีปากทั้งหมดเนี่ยดูไม่ค่อยสวย แล้วก็ค่อนข้างจะเปิดเนาะแอบดูนิดนึง นี่รูปริมฝีปากตอนแรก แล้วก็ ตอนที่ยิ้ม ชึบ ตอนนี้เนี่ยเรามีการถอนฟันแล้วก็จัดฟันเพื่อกดฟันล่างเข้าไป ตอนนี้เกินมาครึ่งทางแล้วเวลายิ้มเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวหมอจะอัปเดตให้ดูว่ารอยยิ้มจริงๆของคนไข้เนี่ยน่าปลาบปลื้มแค่ไหน ปิ๊งปิ๊งนี่ จัดมาได้กี่เดือนแล้วคะ
9 เดือนค่ะ
เป็นยังไงบ้างชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ นี่นะคะ
ลืมไปเลยว่าเคยยิ้มเกือบๆจะเป็นฟันล่างคร่อมฟันบนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวหมอจะพามาติดตามตอนจบนะ
ค่ะ
ส่งยิ้มให้หน่อย เย้